สวัสดีครับผมตู่เคสุกูนะครับผมยินดีนะครับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยครับและนำข่าวดีๆสาระดีๆมาฝากกันแต่ก่อนอื่นเลยครับอย่าลืมกด subscribe ช่องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เราไปตามข่าวกันเลยดีกว่านะฮะ หวังว่าหลายท่านใจแน่นอนและหลายท่านก็คงสมัครละแต่ผมหนึ่งคนที่หมดสิทธิ์ครับแย่งไม่ทันจริงๆครับ แจ้งด่วนนะครับผู้ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสองรีบยืนยันตัวตนแนะสามวิธีง่ายๆด้วยกันนะครับไปดูกันดีกว่า ความคืบหน้าล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมกรณีโครงการคนละครึ่งผู้บริหารสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าตามที่ได้เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ในระยะที่สองจำนวนอีกห้าล้านสิทธิ์ด้วยกัน เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น กระทรวงการคลังได้ส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส นะฮะแจ้งยืนยันสิทธิให้แก่ผู้ได้รับสิทธิ์ แล้วทุกรายซึ่งหากติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังและยืนยันตัวตนครบถ้วนตามขั้นตอนแล้ว จึงจะสามารถใช้เงินในโครงการคนละครึ่งในระยะที่สองได้ระหว่างวันที่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบเอ็ดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองครับโดยได้รับสิทธิ์ในวงเงิน ร่วมจ่ายจากรัฐวันละไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวม ไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาทนะครับก็คือค่าใช้จ่ายรายวันก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทซึ่งก็จะไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาทนั่นเองตลอดระยะเวลาของโครงการ ทั้งนี้ปัจจุบัน พบว่ามีผู้เข้ามายืนยันตัวตนสำเร็จแล้วประมาณร้อยละเจ็ดสิบห้าย้ำผู้ได้รับสิทธิจำนวนที่เหลือรีบยืนยันตัวตนโดยเร็วนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งในระยะที่สองสามารถเลือกยืนยันตัวตนได้หลายช่องทางตามสะดวกกันเลยทีเดียว หนึ่งนะครับ ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง สอง ยืนยันตัวตนณสาขาธนาคารกรุงเทพหรือ สาม ยืนยันตัวตนโดยใช้บัตรประชาชนณตู้ เอ ที เอ็ม สีเทาเท่านั้น ของธนาคารกรุงไทยสามารถค้นหาตำแหน่งของตู้ เอ ที เอ็ม สีเทา ลงโดยพิมพ์ขอโทษนะครับโดยพิมพ์คำว่า เอ ที เอ็ม กรุงไทยยืนยันตัวตนใน Google Map นั่นเอง อย่างไรก็ดีภายหลังจากยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วจะต้องมีการใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการภายใน สิบสี่ วันเท่านั้นนะฮะคือภายในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ มิฉะนั้นจะถูกตัดสิทธิ์การเข้าร่วมโครงการอัตโนมัติทันที สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งกลุ่มเดิมทุกคน ย้ำนะฮะทุกคนสามารถใช้สิทธิ์ในวงเงินร่วมจ่ายจากรัฐ ตามจำนวนสิทธิ์คงเหลือของตนได้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่หากประสงค์จะได้รับวงเงินเพิ่มอีก ห้าร้อย บาท ตามโครงการคนละครึ่งในระยะที่สองนั้น ขอให้เข้าใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังโดยจะพบข้อความเตือน ที่ขึ้นว่าท่านได้รับสิทธิ์คนละครึ่งในระยะที่สองมูลค่า ห้าร้อย บาท และสามารถใช้สิทธิ์ได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเอง ซึ่งจะต้องกดปุ่มด้วยนะครับ ยอมรับเงื่อนไขและรับสิทธิ์ก่อนที่จะได้รับสิทธิ์ในวงเงินส่วนเพิ่มจำนวน ห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นคนละครึ่งนะครับในเฟสที่สอง ซึ่งผมเองตอนแรกว่ากะจะลงนั่นแหละว่าเอ๊ะไปไปมามาเนี่ยฮะผมทำงานอยู่ สภาพมีข้อความขึ้นเต็มแล้วระบบ นะฮะแปลว่า ในข่าวบอกว่าสำเร็จไปประมาณร้อยละเจ็ดสิบห้าเองก็ยังไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะตกหล่นหรือว่ากรอกข้อมูลอะไรไม่ครบ เอาเป็นว่าเอาให้คนที่ต้องการคนละครึ่งดีกว่านะครับส่วนผมไม่เป็นไรยังพอจ่ายได้นะครับก็ยังมีทุนสำรองอยู่ที่เก็บไว้นะฮะช่วงนี้โควิดโอ้โหหนักหนาสาหัสเสียดายเหมือนกันฮะที่ลงทะเบียนคนละครึ่งไม่ทันอย่างน้อยก็ผ่อนเบาได้นะฮะอย่างเช่น ซื้อข้าวสี่สิบอ้าวคนละครึ่งกับรัฐก็เหลือยี่สิบบาทนั่นเองก็ยินดีกับคนที่สมัครทันฮะเฟสสอง ผมว่าเดี๋ยวมีโครงการดีๆมาอีกครับตอนนี้ก็น่าจะเป็นการ สมนาคุณ นะฮะ ให้กับประชาชนนั่นเองฮะ ส่วนช่วงนี้โควิดก็ระลอกสองนี่ โอ้น่ากลัวอันตรายมากครับมารวดเร็วตอนนี้ก็เกือบ สองพัน แล้วนะ มีเกือบทุกจังหวัดแล้วตอนนี้ที่เป็นสีแดง อันตรายมากครับยังไงก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับใส่หน้ากากล้างมือ อันนี้ผมล้างจนมือจะเปื่อยแล้วเนี่ยต้องซื้อแอลกอฮอล์จริงๆครับนะฮะยังไงก็ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกนอกบ้านเลยครับช่วงนี้งานผมก็โดนแคนเซิลเยอะมาก ว่างๆ ไม่มีงานผมก็อยู่บ้านเนี่ยนะไม่ค่อยออกไปไหนส่วนใหญ่ก็แค่ซื้อข้าวซื้ออาหารแค่นั้นแล้วก็อยู่บ้านแบบเซ็งๆนะฮะแปลว่าพยายามหาอะไรทำคิดที่จะทำต่อยอดนะครับอย่าให้มันว่างเดี๋ยวจะเป็นโรคซึมเศร้านะครับผมก็กลัวกลัวจริงๆ ผมรู้สึกว่า <laughs> จะเข้าข่ายโรคซึมเศร้าหรือเปล่าเนี่ย ยังไงก็นะฮะเอาข่าวข่าวดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาฟังมาชมมาดูในช่องเรา อย่าลืมกด Subscribe เป็นแรงใจให้ผมอีกสักคนละ sub สอง sub ด้วยนะครับ จะขอบพระคุณมากเลยจริงๆฮะเพื่อเป็นแรงใจในยามช่วงโควิดวิกฤตแบบนี้นะครับ ที่เราประชาชนคนไทยต้องช่วยกันเองนะฮะรัฐบาลคงไม่ได้ช่วยอะไรนะฮะซึ่งระลอกสองผมบอกเลยว่าเนี่ยเป็นความไม่ได้ความผิดของชาวพม่านะ ผมว่าเป็นของเจ้าหน้าที่รัฐที่รับเงินนี่แหละ แล้วส่งผลมาให้ประชาชนคนไทยเดือดร้อนและชาวพม่าเองก็เดือดร้อน ซึ่งเจ้าหน้าที่รัฐเองก็ไม่รับผิดชอบ แต่ปัดความรับผิดชอบให้ประชาชน อันนี้ไม่ถูกจริงๆครับทิ้งท้ายไว้แค่นี้ อย่าลืมติดตามรับชมรับฟังกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ You can so good.